เดี๋ยวขออนุญาตไล่เลียงเหตุการณ์นี้กันไปนะคะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับรู้เหตุการณ์พร้อมๆกันถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างแตกตื่นพอสมควรเลยค่ะช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีวันนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ถังเก็บสารเคมีสารเคมีชนิดที่ว่าเนี่ยนะคะคุณผู้ชม มีชื่อว่าไพโรไลซิสแก๊สโซลีนภายในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัทมาบตาพุดแท้งเทอร์มินอลจำกัด หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่สั่งปิดระบบทั้งหมดและเร่งเข้าระงับเหตุ ซึ่งถ้าดูทิศทางลมตอนนั้นเนี่ยลมพัดจากทิศตะวันออกเฉียงใต้ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบสามนาทีค่ะเหตุการณ์รุนแรงมากยิ่งขึ้นทีมดับเพลิงที่เข้าไปในพื้นที่ไม่เพียงพอต้องมีการขอรับการสนับสนุนรถโฟมจากเทศบาลเมืองมาบตาพุดและมีการประกาศภาวะฉุกเฉินระดับหนึ่ง ตอนเที่ยงห้าสิบสามเนี่ยประกาศภาวะฉุกเฉินระดับหนึ่งนะคะ ต่อมาเวลาบ่ายโมงยี่สิบนาทีค่ะรถดับเพลิงชนิดโฟมเข้าระงับเหตุการณ์ โดยจุดตรวจวัดคุณภาพอากาศศูนย์บริการสาธารณสุขตากวัดคุณภาพอากาศยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ หลังจากนั้นค่ะผ่านไปสี่ชั่วโมงหลังจากเกิดเหตุเหตุการณ์รุนแรงมากขึ้นเจ้าหน้าที่บอก ควบคุมสถานการณ์ยังไม่ได้แนวโน้มไม่ดีขอสนับสนุนรถดับเพลิงจากเทศบาลนครระยองและมีการยกระดับการประกาศภาวะฉุกเฉินจากระดับหนึ่งขึ้นเป็นระดับสองนะคะคุณผู้ชมขอเพิ่มเติมข้อมูลตรงนี้ให้นิดหนึ่งสถานการณ์ภัยในประเทศไทยเนี่ยถูกกำหนดระดับไว้ทั้งหมดห้าระดับเป็นแนวทางในการบริหารจัดการสถานการณ์ให้กับทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงเป็นแนวทางปฏิบัติสำหรับประชาชนด้วยว่าระดับต่างๆแต่ละคนจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
ระดับแรกคือภาวะปกติแล้วก็จะไล่ไปจนถึงระดับที่ห้าแต่ระดับที่ห้าเนี่ยจะเรียกว่าภาวะฉุกเฉินระดับสี่หรือว่าภาวะเสี่ยงอันตรายสูงสุดกรณีไฟไหม้ที่จังหวัดระยองในวันนี้ หลังจากที่เกิดไฟไหม้สักสองชั่วโมงแรกเนี่ยมีการประกาศภาวะฉุกเฉินระดับหนึ่งหรือว่าภาวะเสี่ยงอันตรายสาธารณภัยขนาดเล็กแต่ต่อมาพอบ่ายสองปุ๊บเหตุการณ์รุนแรงควันขโมงแบบนี้เป็นควันดำลอยสู่ท้องฟ้ารถโฟมไปกี่คันกี่คันยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้มีการยกระดับเป็นภาวะฉุกเฉินระดับสองหรือว่าภาวะเสี่ยงอันตรายสาธารณภัยขนาดกลาง
อืม
หมายความว่าเหตุการณ์เนี่ยมีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้น
ค่ะ
ไฟไหม้แรงลามล้นถังหัวฉีดดับเพลิงอัตโนมัติ เจ้าหน้าที่พยายามที่จะฉีดน้ำเลี้ยงถังลูกโลกไว้นะคะซึ่งคาดว่าไอ้ถังตรงเนี้ย จะเป็นปัญหาในอนาคตคือมันเป็นถังเก็บ แอล พี จี หวั่นจะเกิดการระเบิดได้ หลังจากที่เกิดการระเบิดจากถังแรก ขณะที่ทางบริษัทได้ออกแถลงการชี้แจงฉบับที่สองค่ะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผู้บาดเจ็บสี่รายซึ่งได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและอยู่ในความดูแลของแพทย์แล้ว ต่อมารับแจ้งนะคะว่ามีพนักงานเสียชีวิตหนึ่งรายซึ่งทางบริษัทรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง สำหรับการสูญเสียที่เกิดขึ้นนั้นบริษัทรับปากว่าจะดูแลให้ความช่วยเหลือทั้งผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมความโกลาหลอยู่ตรงนี้คือพนักงานของบริษัทจำนวนกว่าสามร้อยชีวิตซึ่งเป็นพนักงานโรงงานรอบๆจุดเกิดเพลิงไหม้ พอเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาเป็นเพลิงไหม้ใหญ่ด้วยนะคะประกาศภาวะฉุกเฉินระดับสองทุกคนถูกอพยพไปรวมตัวกันที่บริเวณอาคารอเนกประสงค์ชุมชนตักวนอ่าวประดู่ซึ่งตั้งอยู่ห่างไปประมาณสามกิโลเมตร หลังจากนั้นสถานการณ์ก็เริ่มรุนแรงขึ้นไฟลุกลามค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและผู้ที่เข้าไประงับเหตุต้องถอนกำลังออกมาเพราะว่าไฟลุกไหม้รุนแรงอพยพทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งพนักงานออกจากนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะคะจนในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดและชุมชนโดยรอบ เกิดความโกลาหลวุ่นวายไปกันหมดเลยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา หลังจากนั้นศูนย์ อี อี เอ็ม ซี ออกแถลงการด่วนค่ะกรณีบริษัทมาบตาพุดแท้งเทอร์มินอลจำกัดท่าเรือมาบตาพุดเกิดเหตุเพลิงไหม้ถังเก็บวัตถุสารไพโรไลซิสแก๊สโซลีนบริษัทไม่สามารถระงับเหตุได้ไฟมีแนวโน้มรุนแรงทิศทางลมตอนนี้ลมเปลี่ยนแล้วนะคะจากตอนเกิดเหตุทิศทางลมล่าสุดตอนที่บริษัทออกแถลงการฉบับที่สองลมพัดจากทิศใต้ไปทางทิศเหนือค่ะ นอกจากนั้นยังมีคำสั่งให้ประชาชนนะคะอพยพไปที่ศูนย์ราชการจังหวัดระยองโดยมีรัศมีของการสั่งอพยพประชาชนเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตร เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที สี่โมงยี่สิบนี้เองประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองแจ้งว่าสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วเพลิงสรุปว่าลุกไหม้ถังเก็บสารเคมีเพียงแค่หนึ่งถังค่ะ และถ้าย้อนไปดูก่อนหน้านี้นะคะมาบตาพุดแท้งเทอร์มินอลแห่งนี้ เคยเกิดเหตุถังเก็บสารเคมีระเบิดเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยซึ่งครั้งนั้นเมื่อสามปีก่อนมีผู้เสียชีวิตสามรายค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ของวันนี้เลยนะคะ